สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ potpourri tarot วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า นาทีที่ไม่มีคุณเขารู้สึกอย่างไร แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปไหม แต่ทางเราก็ต้องขอค่าครูด้วยการที่ใครกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ขอให้คนรักกลับมาเร็วๆนะคะ เอาละค่ะ ขอให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ทำใจให้มีสมาธิ หลับตา แล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น พอลืมตาขึ้นมาให้เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุด เลือกกองไพ่กันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเลือกกันได้แล้วนะคะ ขออนุญาตเก็บแล้วเรามาฟังของเพื่อนๆกองที่หนึ่งกันนะ ของเพื่อนๆกองที่หนึ่ง แล้วเราก็จะไปตอบคำถามตาม topic กันเลยนะว่า นาทีที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกอย่างไร แล้วเขาจะทำอะไรต่อไปไหม อืม ตอนนี้เขามีความ เอ่อ คิดเครียด วิตกกังวล นอนไม่หลับนะ แล้วบางวันก็ร้องไห้จนหลับไป หรือหลับทั้งน้ำตานะ บางทีบางคืนก็ตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วก็มาเครียด มาคิดมาก เขาก็น่าสงสารนะคะ เออ แล้วเขาก็จะเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการทำงานทั้งหมดเลย คนคนนี้เขาก็เป็นคนมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม อืม ท่าทีสง่างาม มีคนมา offer เขาเยอะซะด้วย แล้วเขาก็เป็นคนร่าเริง ใช้ชีวิตหลั่นล้า ไม่ได้จริงจังกับใคร ประมาณว่ารักสนุกแต่ไม่ผูกพัน หรือบางทีเขาก็ต้อง เอ่อ มีการย้ายสถานที่ทำงานไปทำงานในที่แห่งใหม่ หรือมีการเริ่มงานใหม่ๆนะ แล้วเขาก็ เอ่อ เมื่อเวลาผ่านไป เขาก็ โอ๊ย ขอโทษค่ะ แบบว่าเพิ่งสำนึกได้หรือว่าเพิ่งมีสติอะไรก็ไม่รู้นะ เขาก็เพิ่งคิดได้ว่าเขาอะคิดถึงคุณมากนะ เขาเพิ่งสติมีสติไง อ่า แล้วเขาก็เพิ่งได้สติว่าเขาคิดถึงคุณมาก ทีนี้เขา แล้วเราก็มองว่าคุณก็คิดถึงเขาเช่นกันใช่ไหมคะ คือต่างฝ่ายต่างต้องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้ง แล้วก็จะมีการส่ง ส่งข่าวสารถึงกัน แล้วก็จะมีการติดต่อกันนะคะ ไม่ว่าวิธีใดก็วิธีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้กลับมาพบกันในเร็วๆนี้ เพราะว่าเขาเป็น The Emperor ไงคะ เขาก็จะต้องแบบนะ วางท่าทีแบบมั่นหน้ามั่นโหนกกันสักหน่อยนะ แอคไง แอค แอค แล้วก็พอเมื่อเมื่อเขาแบบเออ การกลับมาครั้งนี้ของเขานะ เขาก็จะให้สัจจะวาจาให้คำมั่นสัญญา หรือบางคนโชคดีนะคะ ได้ ได้เข้าพิธีไม่ว่าฝั่งเขาหรือฝั่งคุณ จะมีการทำให้ถูกต้องตามประเพณี โอ้โห ก็ดีใจด้วยนะคะ ทีนี้เรามาฟังข้อความในใจที่เขาอยากจะบอกกับเพื่อนๆในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้คุยกัน แต่ว่าเราไปล้วงความลับเข้ามาให้นะ ข้อความในใจของเขาที่อยากจะสื่อกับเพื่อนๆ ในตอนนี้ว่าอย่างไร โอ้โห ตรงซะไม่มีอะ เขาบอกว่าดีกันนะที่รักของฉัน ที่เห็นฉันเงียบๆเฉยๆก็ ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรนะ ก็ด้วยความเป็น Emperor ไง ก็ต้องนิ่งๆเงียบๆ แอ๊กๆ มั่นหน้ามั่นโหนกไป เดี๋ยวเสียฟอร์มนะ ช่วยบอกฉันได้ไหมว่าฉันต้องทำอย่างไรคุณถึงจะกลับมา ไม่ต้องบอกหรอกมั้งก็มาเลยเนาะ มันจะได้จบๆไป มัวแต่แอ๊กอยู่นั่นแหละ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว แต่ฉันจะไม่ยอมให้มันจบ อย่างแน่นอน เขาเป็น Emperor นะ เขาจบไม่ได้หรอก เพราะว่าเขามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โต เขามีลูกน้องเยอะ เขาจะสั่งใครหรือว่าเขาจะติดตามคุณ หรือว่าเขาจะมาเอาคุณกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะคุณเป็นผู้หญิงของเขา แล้วก็เป็นของเขาได้คนเดียวเท่านั้น ผู้หญิงข้าใครอย่าแตะ อ่ะทีนี้เรามาฟัง Romance Angel ว่า แล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไป อืม มัน ก็เขาบอกว่าอยากให้คุณน่ะเรียนรู้ทำความรู้จักกัน ให้มากขึ้น นะทำความรู้จักซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะคะ แล้วคุณทั้งคู่มีความมี passion ซึ่งกันและกัน มีความลุ่มหลงลุ่มหลงหลงไหลซึ่งกันและกันนะ แล้วก็อืม เวลาเนี้ยคุณกับเขาว่าอยู่ห่างกัน แต่ว่า มีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคนก็อาจจะอยู่กันคนละฟากฟ้า อยู่กันคนละประเทศหรือเปล่า ต่างถิ่นแดนไกล อยู่ไกลกันนะคะ หรือไม่ก็อยู่ใกล้กันแต่ว่าเดินทางมาหากันไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนะ มันมีเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง จบการทำนายของเพื่อนๆกองที่หนึ่ง แล้วเรามาต่อกันกับเพื่อนๆกองที่สองนะคะ ขออนุญาตเก็บของเพื่อนๆกองที่หนึ่งก่อน แล้วเรามาฟังของเพื่อนๆกองที่สองกันบ้างว่ามีว่าอะไร ของเพื่อนๆกองที่สองนะคะ แล้วเราก็จะตอบตามคำถามตาม topic ที่ว่านาทีที่ไม่มีคุณเขารู้สึกอย่างไรแล้วเขาจะทำ อะไรต่อไปไหม ขออนุญาตเรียงไพ่ให้ดีๆหน่อยนะ มันมีความนิ่งๆเงียบๆกันไป แต่มันมีการรอคอย แล้วก็จะมีการกลับมาขอความรักกันใหม่ นะ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ มันสามารถพัฒนาไปได้นะ มันมีความ จับต้องได้เนาะ เป็นรูปธรรม อ่า แล้วเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เป็นสด ความสดใสของเขา อืม มี คุณมี คุณไม่ ขอโทษค่ะ คุณไม่ซีเรียส อยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วเหมือนแบบน้ำทิพย์ชโลมจิตใจให้เขาสุขสดชื่น อะไรอย่างงี้นะ แล้วเขาก็จะคิดถึงคุณมากๆ ตอนช่วงเวลาเนี้ย เวลากลางคืน เวลาที่แบบ มีแสงดาว ลมพัดเย็นๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะคิดถึงคุณมาก แล้ว เอ่อ เมื่อ แล้วเขาก็จะเสียใจนะ แต่ก่อน ก่อนตอนแรกที่เขา ไม่สนใจคุณนะ เลือกที่จะไม่แคร์ ไม่ ไม่สนใจคุณ เลือกที่จะเทคุณ แล้วก็เดินจากคุณไปเอง หรือไม่คุณก็เป็นฝ่ายที่ทนไม่ไหวจนต้องยอมแพ้ในความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายเดินออกมาจากเขาซะเองนะ ประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าคะ แล้วก็ตอนนี้เขาอาจจะต้องทำงานหรือเดินทางไปทำธุรกิจในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับต่างชาติต่างศาสนา คนต่างถิ่นแดนไกล ต่างพื้นที่ ต่างสถานที่ได้หมดนะ มันก็เลยทำให้เราต้องห่างๆกัน อ่า แล้วเขาก็เป็นคนนิ่งๆ แล้วก็เขา เขาสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีนะคะ ไม่ให้มากเกินไป ไม่ให้น้อยเกินไป ไม่เยอะ ไม่น้อยเนาะ เขา เขาสามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะ ทั้งๆที่เขาอยากจะพุ่งแรงมาแรงอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาสามารถควบคุม control ตัวเองได้ แล้วเขาก็เป็นคนอ่อนหวานอ่อนโยน แล้วเขาก็จะมาแบบทำแบบมาดนิ่งๆ นั่งแอ๊กแอ๊กสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เขา แต่ว่าเขาอะทำไปอย่างนั้นแหละ เขาก็นั่งนิ่งๆ แอ๊กแอ๊กไปอย่างนั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเขาก็อยาก อยากจะแบบมีความพุ่งแรงนะ เขาก็จะนั่งจนแบบเหมือนว่าตะคริวกินจนเมื่อยน่ะนะ แล้วเขาก็พอตะคริวกินแล้วเขาเมื่อยแล้วเขาก็จะลุกขึ้นมา หรือไม่ก็หลังจากที่เขาไปเคลียร์ปัญหาต่างๆนานา หรือว่าทำงานอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าจัดการเรื่องส่วนตัวของเขา หรือว่างานในหน้าที่ที่รับผิดชอบของเขาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมาจัดการสะสาง แล้วก็จะได้มีการมาเคลียร์เรื่องส่วนตัวกับคุณสักที หลังจากที่เขาตะคริวกินแล้วเนาะ เขาก็เริ่มเมื่อยอ่ะ เขาก็เลยคงมา ทีนี้เรามาฟังข้อความในใจจากเขากันนะ ว่าเขาอยากจะ บอกอยากจะสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆในตอนนี้ ที่เห็นฉันไม่ action ที่จริงแล้วฉันแทบจะบ้าตายอยู่แล้วนะ ก็นิ่งไง นิ่ง act ไง บ้าตายไปเลยไป ขนาดฉันยุ่งอยู่กับงานแต่ก็ไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะ ก็รักเขาก็พูดมาตรงๆเนาะ ฉันเคยชินกับการที่มีคุณอยู่รอบๆตัว แต่ตอนนี้ได้ยินเสียงหัวเราะ พูดคุย กวนประสาทแต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว ก็มาสิคะจะได้มีเนาะ ขาดคุณขาดใจ แล้วก็เรามาฟัง Romance Angel ว่าแล้วจะเป็นอย่างไรกันต่อไปนะ อ่า เขาบอกว่า Romance Angel บอกว่า คุณเป็นคนน่ารักสมควรได้รับความรัก แล้วเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม ดู ดูสายตาคุณมองเขานะ แบบว่า หึ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาจะมีแรงดึงดูดให้คุณรักเขามากพอไหม แล้วก็ very soon เร็วๆนี้ เนาะ อ่ะค่ะ จบคลิปการทำนายไว้แค่นี้ คลิปการอ่านไพ่นี้ทำนายไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงการสื่อถึงการส่วนท่านใดถ้าไม่ตรง ฟังแล้วก็ทิ้งไปอย่าเครียดอย่าคิดมากนะคะ เพราะเพื่อนๆมีความคิดที่เป็นอิสระสามารถเลือกและลิขิตชีวิตของเพื่อนๆได้ด้วยตัวเองนะคะ จบคลิปการทำนายไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนเพื่อนๆท่านใดถ้าต้องการให้เราทำหัวข้ออะไรก็สามารถเอ่อคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะคะ ยินดีค่ะ บ๊ายบาย